ว่าโดยความเห็นส่วนตัวนะคะ ที่ตัดสินใจมาเพราะว่า
อืม
คุณครูโทนี่เนี่ยจะไม่เหมือนครูคนอื่นไงครูคนอื่นก็คือครูสอน
<chuckles>
แต่ครูโทนี่น่ะจะมีความเป็นพ่ออะค่ะ ในความรู้สึกของรัฐนะ
อืมขอบคุณมากเลยลูกศิษย์เขาจะคิดอืมอืม
จะมีความรู้สึกแบบ เป็นพ่อมีความ take care มีความแบบ
อืม
caring
อืม
ลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ย
อืมขอบคุณมากเลยครูก็รู้สึกประมาณนั้นก็รู้สึกเหมือนลูกแบบว่าเอออยากให้ได้อยากให้อะไรอย่างเงี้ยเราเป็นเหมือนครูอย่างเงี้ยเหมือนเด็กที่โรงเรียนก็จะติดครูนะถ้าเด็กทั้งสามห้องถ้ามันดื้อดังเดียวจะเปลี่ยนครูประจำชั้นอย่างเงี้ยเอาแล้วบ่ได้นิ่งกับมันญาติได้เปลี่ยนครูประจำชั้น
แบบว่าอย่างเงี้ย มันมีตรงนั้นมากอะ <chuckles>
เออ เออยากแล้วอ่ะยาก
ตื่นมา
เออ พูดไปฟังเอาลองดูไว้นะ เอาเกิดเรื่องแต่พวกเราลูกศิษย์ครูทุกรุ่นนี่คล้ายๆกันนะครับจะคล้ายๆกันเป็นบุคลิกแบบเนี้ยมันก็เลยเป็นแบบว่าภาษาเขาเลยได้อะครับภาษาเขาเลยได้เพราะเขาเข้าใจแล้วเขาอยู่แล้วคือเขาไม่ได้ไปตั้งคำถามว่าอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยไงครับมันจะไม่มีคำถามอีกแล้วเหรอแบบเนี้ยถ้าอีกแล้วเหรอเนี่ยมันไม่รอดนะครับ นะครับมันไม่รอดนะครับอย่าไปตั้งคำถามแบบนี้ต้องว่าโอ้มวนครับมือไหนสิถึงมืออื่นเนาะสิทั้งที่มันยากอยู่เราต้องจับให้ไปขึ้นนั้นให้มันได้นะครับต้องก้าวให้มันได้
ยาก
ถึงแม้เขาสิแขวนอยู่กับทางโอ้ได้แล้วเว้ยเออเราก็ต้องไปอารมณ์มันจะอารมณ์ไหนนะครับโอเคนะวันนี้นะ
ยากยาก ตื่นขึ้นมาตีสองตื่นขึ้นมาตีสองยังไออะไรนะไอไฟ
ครับ นั่นแหละนั่นแหละ คือศิษย์ครูบางคนตื่นมาตอนเช้าคืนมาเนี่ยให้อาหารไก่อาหารอะไรเขาก็จะฟังอังกฤษไปนะเออกวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ฟังอังกฤษไปนะครับฟังไป ฟังไปเนี่ยมันดีเพราะว่าฟังไปอีกสักพักหนึ่งมันจะดึงหากันได้เหมือนคุณรัฐว่ามันจะดึงทุกอย่างเข้าสมองเราจะดึงเข้ามาเองนะมันจะดึงเข้ามาเลย
คิดออกเองเลยนะคะเธอแบบอ๋อมันอ๋อขึ้นมาเองเลย
อ้าว
อ๋อมันสงสัยว่าเอ๊ะตรงนี้มัน I am แต่ตัวนี้มัน I เฉยๆมันไม่มี am มันไม่มี was มันไม่มี
เออเห็นไหมเดี๋ยวมันรู้
อะไรนะ is am are อะ
เองครับมันรู้เอง ใช่ใช่ใช่
มันขึ้นมาเองเลยอ๋อมันแบบอ๋อมันแบบ amazing
ใช่มันจะรู้ขึ้นมาเลยนะครับมันจะรู้ขึ้นมาเลย
amazing
ใช่คือต้องอัตโนมัติเราต้องฟังจนแบบว่าจนจำได้คุณเหมือนคุณน้อยอุบลว่า
ใช่
ต้องฟังวิดีโอครูโทนี่ถึงว่าประโยคต่อไปครูโทนี่จะพูดว่าอะไรได้ เข้าใจไหมครับ
โอ้โห
อ้าวต่อไปต้องบอกจังสี่ได้ยศต้องเอาแบบนี้นะครับเอาให้มันได้นะครับฟังให้มันขนาดนั้นแหละครับ ถ้าถามว่าประโยคต่อไปเป็นอะไรแต่คุณวาวว่าโอ้ยหนูเก่งกว่านั้นหนูหวนว่าสามประโยคต่อไปสิว่าจากไหน คือ <laughs> เออต้องอย่างนี้นะครับ ใช่ไหมครับ
มันได้นะคะเชอเหมือนมัน ด้วยส่วนตัวนะคะแบบ
ครับ
รู้สึกว่าแบบ ภูมิใจอะที่ได้ฟังแต่ละครั้ง มันจะเข้าใจไปเรื่อยๆอะค่ะเหมือนกับ
อืม
part ที่สามหรือเปล่านะ part ที่สาม
อืม อืมอืม
ที่สาม part ที่สองนี่คือจะใช้ความจำหน่อยแต่ part ที่สามสี่นี่คือก็เราค่อยฟัง
อืมอืม
แล้วก็แบบแต่งไปเรื่อยในความรู้สึกของเราแต่เราจะเข้าใจไปเองอะค่ะเหมือนคำว่า
อืม อืม อืม
I like you อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
แต่พอแบบถ้าเราไม่ชอบอย่างเงี้ยเราก็จะใช้อะไรนะคะ
อืม
ใช้ do not
I don't like
ถูกไหม
I don't like I do not like you I don't like you ก็จะไป
I don't like I don't like อย่างเงี้ยค่ะ
คือเราต้องฝึกให้มันชินแม้เราจะรู้เราทำข้อสอบได้เต็มก็ช่างแต่พอเรามาพูดมาคนละ
แล้วเราก็จะไปนึก
skill เราไม่ออกเลยลิ้นมันแข็งเลยลิ้นมันคาเพราะว่า
ใช่ แล้วเราจะมานึ
ใช่
กออกว่าอ๋อถ้าจะใช้ do เนี่ยปกติมันจะมี is am are ถูกไหมคะแล้วถ้าใช้
ใช่
do เนี่ยเราจะเป็นคำถามอ๋อที่คำถามที่เขาขึ้นชื่อขึ้นด้วย do
ใช่ใช่
do you like อะไร you อะไรเนี่ยมันเป็นอ๋อมันเป็นประโยคแบบนี้เราจะเข้าใจไปเรื่อยๆ
ใช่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  ใช่มันไล่ไปแบบนั้นเนี่ยเราก็จะต้องได้เรียนหมดครูโทนี่ก็ไล่ให้หมดครับไอ้สิ่งที่พวกเราคิดเนี่ยครูโทนี่มีในหลักสูตรหมดเลยใช่มันก็จะไปแล้วพอเราได้อาจจะคิดไปเองไงไหมมันได้เลยเออเห็นไหมเนี่ย
ได้เอง ใช่เราเข้าใจได้เองไงคะ
อ่า
ไม่ค่ะคือมันจะนึกออกว่าเหมือนเราเคยเห็นที่มันขึ้นดูอ๋อแสดงว่าอันนี้นี่มันขึ้นดูอะไรอย่างเงี้ยมันจะนึกออกอย่างนั้น
อืม อ่า พอเราได้ในคอร์สนี้แน่นๆแบบทุกเม็ดเลยกระดุมทุกเม็ดแล้วเราก็ฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็มาอยู่กับวิดีโอที่ครูไลฟ์ไงแล้วก็ครูก็จะไลฟ์ให้พวกเราอยู่เรื่อยๆเราก็ได้ความรู้ในไลฟ์มันไม่ใช่ว่าไม่ได้นะมันดีนะในไลฟ์สดครูอะดีไหมคุณรัฐดีไหมในไลฟ์สดครูอะดีนะเราก็จะได้
อืม ชอบค่ะชอบเพราะว่าส่วนตัวจะตั้งอีกเฟซหนึ่งเลย ก็จะเห็นครูจะเห็นว่าเออทำไมมีชื่ออีกเฟซเพราะว่าจะเข้าไปจะได้แชร์ไว้เพราะว่า
อืม
มันบางครั้งเราฟังเราหาไม่เจอที่ของ
อืมโอเคใช่เลยเห็นไหมมันต้องหา way ของเรานะคุณน้อยคุณน้อยต้องหา way เนี่ยคุณน้อยต้องเป็นคนที่เก่งเก่งให้ได้ภายใน3
ใช่เราก็จะเอาไว้แชร์ ใช่
เดือนอย่างเงี้ยคุณน้อยต้องตั้งเป้าไว้คำว่าเก่งของเรากับเก่งของคุณรัฐไม่เหมือนกันแต่เก่งของเราคือมันต้องดีขึ้นในระดับที่เราเห็นแล้วว่า เราเอาไปใช้เราไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้แบบเนี้ยครับมันไม่ใช่เก่งแบบอ่านนักข่าวจะเป็นแบบนักข่าวเขาอ่านภาษาอังกฤษเขาก็บ่แม่นเด้เขาก็ต้องตั้งเป้าของเขาว่าเออสิเอาซ้ำใดจังซี่ คุณว่าประโยคได้เทื่อละคำสองคำเอาขึ้นจากสองคำเคิงเลยสองคำเคิงไปว่าอย่างว่า
<chuckles> พอแล้ว